เต ปมาเต นะ ทวารตเยนะปะทัง สัพพังอปะรา ตังธรรมตุโน ปันเต มหาเท เทปมา เต นะ ทวารตเยนะปะทัง สัพพังอปะรา ตังธรรมตุโน ปันเต มหาเท เทปมา เตนะ ปะ จา นปะองค์ เป็นพระ อรหันต์สัพพกิเลส โตเทียนเจ อาสรุ ตา ภายโดยพระองค์เอง สวากขาโต เรนะภะคะวะตาธัมโม พระ ธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ อาภาติ นะ โล ปฏิภา ตา ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ นะ สุตา
กราบ กล่าวคำขอขมา อาโทษยกพานดอกไม้ธูปเทียนแผ่ขึ้นนะครับ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปะนามกา รังกโน มาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา อนุโมทา มิ โอกาสะ ขมา มาพันเต มหา เท เต ปะมาเต นะ ภะ วะ ตะเยนะปะตัง สัพพังอปะ ตังธรรมตุโน ปันเต มหาเท เต ปะมา เต นะ ภะ วะตะเยนะปะตัง สัพพังอปะ ตังธรรมตุโน ปันเต มหาเท เต ปะมาเต นะ ภะวะ ตะเยนะปะตัง สัพพังอปะ ตังธรรมตุโน ปันเต
อะหังขมามิตุมเห หิวิเม ขมิตพัง
อุปา สะขมา พันเต
วาทนาสีริสมิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สา ธุพันเต วันทามิพันเต สัพพังอปะ ตังธรรมธัมเม พันเต มยังปะตังปุญญังสังฆินา อนุโม ทิตาภัง สังฆินา ตังปุญญังไม หังตา ตะปัง สา ธุ สาธุ อนุโม ทา มิ นิมนต์กราบลงสามครั้งครับ
นิมนต์ถวายเลยครับ นิมนต์ครับ ใครที่มี พานดอกไม้ธูปเทียนแพเสร็จแล้วก็ไปนั่งที่เดิม ไปนั่งที่เดิมนะครับ ไปนั่งที่เดิม คณะสงฆ์ เจ้าคณะตำบล ก็น่าจะ มาครบทุกตำบลนะครับ คงไม่มีใครขาด ตำบลนะ ตำบลเสมา เขตหนึ่ง คือไม่เห็นนะ เสมาเขตหนึ่งไม่เห็น ตำบลนะ สูงเนิน เจ้าคณะตำบล
ให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ครับมาไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้
ตำบลโคราช ครับ
ตำบลสูงเนินให้ยาฆ่าเชื้ออยู่มาไม่ได้
เมื่อพระสงฆ์ ได้ถวายเสร็จแล้ว ก็ ให้ญาติโยม ที่จัดเตรียม ธูปเทียนแพมา ก็ขอให้เข้าไปถวาย โยมต่อเลยนะโยมต่อเลย ใครที่มี ธูปเทียนแพโยมก็ต่อเลย นั่งประจำที่นะครับ ยังไม่เสร็จพิธี ให้ช่วยกันรักษา มารยาทในที่ประชุม ครับเมื่อเรายังไม่เสร็จพิธี ประชุมพร้อมกันประชุม เลิกก็ต้องพร้อมกันเลิกนะครับ ปีหนึ่ง เรามีโอกาสได้ มาทำกิจกรรมอย่างนี้ก็ปีละหนึ่งครั้ง ฉะนั้นต้อง ตักตวงเอาบุญเอากุศล ให้เต็มกำลัง ให้เต็มความสามารถของเรา ให้เต็มหน้าที่ ของเรา ที่เราร่วมกันทำหน้าที่ ของความเป็น พุทธศาสนิกชน ลุกขึ้นมาเลยนะ ถ้าไม่มีก็แล้วไป จะไม่มีก็แล้วไป โยมจากหนองตะไก้โยมจากสันติกาวาส
พวกเก้าเราสิบไม่เกี่ยวกับเถระเถระทุกรูป โดยยังยิ่งเลือกที่ตั้งไวยาวัจกรนะครับไม่ใช่ว่าตั้งคณะกรรมการนะตั้งไวยากรก็เป็นผู้รับผิดชอบเงินของวัด แล้วถ้าว่าวัดใดเรายังไม่มีก็ให้ไปพิจารณาบุคคลที่เราจะร่วมกันบริหารวัดนั้นได้อย่างสมบูรณ์ ก็หวังอย่างยิ่งว่า ทุกท่านได้รับฟังสิ่งเหล่านี้จะแก้ไขโดยประการใดแต่ในทางพุทธศาสนาของเรานั้นให้แก้ที่ตัวของเราเอง และก็ขอให้ทุกท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืน ในการที่มาขอขมาในวันนี้อาตมาภาพก็ขออโหสิสิ่งเหล่านั้นให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ทุกท่าน ทุกรูปทุกคนเถิดสาธุ